มันก็ จะเป็น tool path ออกมาแบบนี้ นะครับ
อืม
อ่าเราจะเห็นได้ว่ามันจะ split เป็นช่วงๆให้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลอง
ค่ะ
simulate ดูก็ได้นะครับ ว่าวิธีการ กลึงมันจะกลึงยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ
ได้เลยค่ะ
simulate แบบ turning นะครับ อ่ามันก็จะ split เป็นช่วงๆให้
อ่า
แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเรากลึงไป ที่ตำแหน่ง diameter เลยเนี่ยบางที
ค่ะ
มันเล็กนะครับแล้วก็มันจะสั่นเนาะ
อือหือ อือหือ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกันเจ็ดวันทีนะคะ เจอกันเช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับพี่ทีด้วยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมทีคายุจิทาเวชครับ Technical Support ในส่วนงาน solidcam ครับ
อ่าก็แน่นอนนะคะว่าเจอวิธีก็ต้องเป็นเรื่องราวของ solidcam แน่นอนแต่ว่าวันนี้จะมี
ครับผม
trick อะไรดีๆที่จะมาฝากกับแฟนๆรายการของเรากันบ้างคะพี่ที
ครับ วันนี้ก็จะมี trick นะครับสำหรับการกลึงงานที่มีขนาดเล็กและก็ยาวนะครับว่าทำยังไงที่จะช่วยลดเรื่องของการสั่นของชิ้นงานให้ผิวงานดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สามารถควบคุมขนาดได้
อือหือ
ดีขึ้นนะครับ
ได้เลยงั้นเรื่องราวเรื่องนี้นะคะจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราต้องอดใจรอกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
มองหาใครอยู่เหรอคะ
SolidWorks คู่ชีวิตของนักออกแบบ จะเป็นแบบ Standard Professional หรือ Premium ก็มาร่วมกันสร้างนวัตกรรมที่ดีไปด้วยกันได้ SolidWorks ต้องคู่กับ AppliCAD เท่านั้นนะครับ
มองหาเจ้าสาวครับ เอ้ย มาซื้อ SolidWorks ครับ
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่พิธีจะนำมาฝากกันนะคะก็ต้องมอบเวลานี้ให้กับพิธีเลยค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัว PowerPoint ก่อนนะครับ
อือหือค่ะ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยเวลาเรากลึงงานนะครับ ที่มันมีความยาวแล้วก็เล็กเนี่ย
อือหือ
นะครับ เราจะเจอปัญหานะครับ ในการทำงานคืองานมันสั่นนะครับอ่าเป็นลักษณะตาม
ค่ะ
แบบนี้
อ่าพอขนาดมันยิ่งยาวมันก็ยิ่งสั่นป่ะ
นะครับอ่ะ ทีนี้ ใช่ครับ ยิ่งยาวยิ่งเล็กก็จะยิ่งสั่น
อือหือ
มันก็จะทำให้เราควบคุมเรื่องของขนาดแล้วก็ผิวได้ค่อนข้างลำบากนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ทีนี้นะครับในส่วนของตัวโปรแกรม แคม เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีตัวช่วยนะครับให้เราทำงานได้ค่อนข้างดีขึ้นเลยแหละนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันนะครับว่าเราจะ
ค่ะ
setting ยังไงเนาะอันดับแรกก่อนแล้วก็มาที่คำสั่ง
อือหือ
turning นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะ อ่าเสร็จแล้วตรงนี้เราก็คือเรียก geometry ปกติแหละนะครับอ่าอันนี้ผมขอเลือกเป็นแบบ
ค่ะ
wireframe แล้วกันนะฮะ อ่าจะสังเกตได้ว่างานเราก็จะเล็กแล้วก็ยาวเนาะแล้วก็มีพวก
ค่ะ
step ต่างๆนะครับผมก็
อืม
เลือกเส้นก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าให้ดูทิศทางว่าเออจะกลึงไปทางไหนนะครับเส้น อยู่ตรงไหนอ่าอันนี้ เดี๋ยวผม modify geometry นิดหนึ่ง นะครับปรับเป็น auto ไปเลย
ค่ะ
นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาเลือก tool นะ อ่ะผมใช้ tool เดิมไปเลย นะครับ โอเค อ่ะถัดมาก็จะเป็น ในส่วนของคำสั่งนะครับจะอยู่ใน โหมดของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็คำสั่งนี้มันจะไม่สามารถใช้กับการกลึงงานที่เป็นแบบวัฏจักรได้นะครับหรือเป็นแบบ
อือหือ
cycle นะให้เราติ๊ก cycle ออกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ ไปดูนะครับอันนี้ เราก็ตั้ง step การกลึงงานปกติของเราเลยนะครับ
อือหือ
จากนั้นนะครับคำสั่งที่จากนั้นนะครับคำสั่งนะครับที่บอกก็คือมันจะอยู่ในส่วนของ strategy ตรงนี้นะครับอ่ามันจะมี
ค่ะ
split geometry along Z อยู่นะครับอ่าให้เราติ๊กเปิด
อืม ค่ะ
คำสั่งขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ในส่วนของค่านะครับ distance ตรงนี้ให้เราใส่ ระยะนะครับที่เราต้องการ split สมมุติว่าเราต้องการ split ที่สิบมิลอ่า
ค่ะ
มันก็ จะเป็น tool path ออกมาแบบนี้ นะครับ
อืม
อ่าเราจะเห็นได้ว่ามันจะ split เป็นช่วงๆให้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลอง
ค่ะ
simulate ดูก็ได้นะครับว่าวิธีการ กลึงมันจะกลึงยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ
ได้เลยค่ะ
simulate แบบ turning นะครับ อ่ามันก็จะ split เป็นช่วงๆให้
อ่า
แบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเรากลึงไป ที่ตำแหน่ง diameter เลยเนี่ยบางที
ค่ะ
มันเล็กนะครับแล้วก็มันจะสั่นเนาะ
อือหือ อือหือ
อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้งานนะครับถ้าเราไม่ใช้งานคำสั่งนี้นะ
ค่ะ อือหือ
มันจะเป็นแบบนี้ นะครับผมปิดออกไปนะแล้วก็
ค่ะ
ลองดู tool path
อ่า ดูเวอร์ชั่นที่ไม่ใช้นะคะ
ครับ อ่าลอง simulate ดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ครับมันก็จะกลึงยาวไปเลย
ค่ะ
อ่า
อืม
พอกลึงยาวเงี้ยยิ่งขนาดเล็กลงเรื่อยๆมันก็จะยิ่งสั่น
ค่ะ อือหือ
นะครับมันก็จะให้เรา ควบคุมเรื่องของผิวงานแล้วก็เรื่องของขนาด
ค่ะ
นะครับที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มทำแบบตั้งแต่เนื้อมันยังเยอะๆอยู่
ค่ะ
อ่าแล้วก็ค่อยซอยมันลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยเรื่องของ
อืม
ลดอาการสั่นนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช้คำสั่งตรง strategy ตรงนี้อ่า
อือหือ
นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับ ก็แนะนำนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะลองทำดูว่าเออทำไปแล้วงานเราอ่ะมันผิวดีขึ้นไหมนะครับอ่าหรือควบคุมขนาด
อือฮะ ค่ะ
ได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่าอันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครลองแล้วก็ลองคอมเมนต์กลับมาบอกเราด้วยว่า
อือหือ อ่ามาบอกเราด้วย
อ่าว่าได้ผลยังไงบ้างใช่ใช่ครับผม
ได้ผลลัพธ์ยังไง ค่ะ
สำหรับ วันนี้ก็มีทริคประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นทริคดีๆที่พี่ทีได้บอกไว้ว่าเป็นทริคที่มีอยู่แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยได้นำมาใช้
นะครับ ใช่ครับยังยังไม่ได้ใช้ยังไม่ค่อยได้ใช้ครับ
อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีๆนะคะที่นำมาฝากกันค่ะก็เชื่อว่าลองไปปรับใช้กันดูค่ะแล้วก็ถ้าได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเรากันด้วยนะคะว่าได้ผลดีขนาดไหนนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยลดการสั่นสะท้านได้ระดับหนึ่งได้ดีเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเรียนกันเจ็ดวันทีค่ะหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆจากทาง applicad ของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ